เมลอน นี่ค่ะ นี่จะเป็นของโปรดเด็กๆ อันนี้เป็นไอติมเมลอน อันนั้นเป็นมิ้นท์ ก็จะมีผลไม้ของแม่ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไอติมรสแอปเปิลของเด็กๆ แล้ววันนี้ได้นี่มาด้วย เด็กก็จะติดเรียนละ พิซซ่า พิซซ่าได้มาหลายรสเลย คือแบบว่าอยู่นี่ใช่ไหม เด็กเขาไม่ได้ออกไป เด็กเขาไม่ได้ใช้เงินนะทุกคน เด็กไม่ได้ถือเงินไปโรงเรียนใช่ไหม ที่โรงเรียนเขาห้ามเอาเงินไปเลย น้ำก็ต้องห่อไปกินเอง อันนี้ก็เลยต้องซื้อเสบียงกลับมาไว้ให้ลูกเวลาเลิกเรียนมาเขาหิว เขาก็จิงกินเวฟเลย พร้อมทาน แล้ววันนี้จะทำข้าวหน้าปลาดิบให้นางกินด้วยเลิกเรียนมา เดี๋ยวเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะทุกคนหอมแอปเปิลมาก แกะได้ไหม แกะได้ไหมอุ๊ยดูทุกคนดูน่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะจะแกะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเมลอน เมลอน นี่ค่ะ น่ากินสุดๆ เด็กเลิกเรียนมาจะได้กิน ตัวนี้ ราคามันก็ไม่แพงนะทุกคน กล่องหนึ่งประมาณสองสาม สามร้อยกว่าเยน สามสี่ร้อยเยน ร้อยกว่าบาท แต่มันได้หลายแท่ง เป็นเซตแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นไอติมเอาด้วย ก็จะเป็นไอติมผลไม้นะคะทุกคน ผลไม้เราก็จะมีหลายอย่าง มี มีแอปเปิ้ล มีกล้วย มีสับปะรด มีส้ม แล้วก็จะมีผลไม้รวมด้วย แล้วก็สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อย่างเงี้ย เนี่ย พวกอย่างเงี้ยทุกคน เราเอาไปปั่น ไม่งั้นเราก็จะกินแบบคล้ายๆไอติมอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ของเต็มทุกชั้น เด็กมา เด็กกลับบ้านมาเปิดตู้เย็นมานางก็ดีใจ ของกิน กินอะไรก็ได้กิน นี่ชั้นนี้เป็นพวกพิซซ่า แล้วก็จะมีพวกพิซซ่าที่แบบทำเองได้ด้วยนะ ตู้เย็นมันร้องละ อันนี้ตู้สำหรับเก็บของกินอีกตู้หนึ่งโดยเฉพาะ